ทุเรียนก็อร่อยแต่กินได้ไม่ได้บ่อยหรอกนะ ไม่บ่อย ไม่ค่อยได้กิน ภาษาอังกฤษคือ not often not often นะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้กิน not often eat นะคะ rarely eat แปลว่าแทบจะไม่ได้กินเลยนะคะ Not often, rarely หรือ seldom ก็ได้นะคะ Seldom ก็คือไม่ค่อยนะคะ ไม่ได้กินบ่อยเลย I don't eat it much. I don't eat it very often นะคะ Often บ่อย not often ไม่บ่อย don't often ก็คือไม่บ่อยนะคะ ถัดมาก็คือ rarely rarely แทบจะไม่ได้กินเลย ไม่บ่อยเลยนะคะ Seldom ก็ได้นะคะ แทบจะไม่เหมือนกัน แล้วถ้าบอกว่าน่ารักไหมไม่รู้นะคะ Cute. I'm not sure, but I'm waiting for you love, waiting for your love. แต่ว่ารอความรักเธออยู่นะ I'm taking care of you non-stop ก็คือดูแลแบบไม่พักนั่นเลยนั่นเอง